สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้นะครับพบกับครูโต้งนะครับช่วงนี้เด็กๆก็ยังคงอยู่บ้านนะฮะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับเด็กๆถ้าเบื่อนะครับในการล้างมือครูโต้งมีเทคนิคมาบอกง่ายๆครับ ร้องเพลงไปด้วยลูกนะครับมาร้องเพลงกับครูโต้งล้างมือไปด้วยฝึกร้องเพลงไปด้วยนะครับจะได้สนุกกันนะครับ ดูแลตัวเองกันนะครับเด็กๆครับ พร้อมนะครับเดี๋ยวร้องเพลงด้วยกันครับ มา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 เรียนดนตรี มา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 เรียนดนตรี มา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 เรียนดนตรี มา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 เรียนดนตรี ฉันชอบร้องเพลงและฉันก็ชอบเต้นรำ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  นะครับเป็นวิธีล้างมือที่ ไม่น่าเบื่อนะลูกรักษาสุขภาพตัวเองครับเด็กๆวันนี้กิจกรรมดนตรีสากลครูต้น จะมาพูดถึงเรื่องเครื่องดนตรีนะครับประเภทของเครื่องดนตรีแบ่งออกเป็นสี่ประเภทครับเด็กๆครับ สี่ประเภทมีอะไรบ้าง ดีดสีตีเป่านะครับ ดีดเครื่องดนตรีประเภทดีดนะครับ เด็กๆต้องคิดว่าเด็กๆคงรู้จักนะครับลองฟังเสียงดูครับเด็กๆครับ เสียงกีตาร์ใช่ไหมลูกนะครับ กีตาร์คือเครื่องดนตรีประเภทนี้นะครับ ต่อไปประเภทที่สอง ต้องยกตัวอย่างเครื่องดนตรีเอาไว ไวโอลินนะครับประเภทสีนะครับลองฟังดูสิครับเด็กๆครับ เสียงก็จะออกเศร้าๆนะครับ ต่อไปประเภทตีนะเด็กๆต้องคิดว่าเด็กผู้ชายน่าจะรู้จักแล้วก็ชอบกันมากที่สุดเลยนะครับ ประเภทตีก็คงจะเป็น กลอง นะครับ ลองดูนะครับฟังเสียงดู เป็นไงบ้างครับ อีกประเภทหนึ่งครับประเภทที่สี่ คือเครื่องเป่านะครับ เครื่องเป่ามาลองฟังเสียงดูลูก เครื่องเป่าชนิดนี้เรียกว่าแซกโซโฟนนะครับเด็กๆวันนี้เด็กๆได้รู้จักกับเครื่องดนตรีทั้งสี่ประเภทนะครับ มี ดีดก็คือกีตาร์นะครับเป็นต้น สีไวโอลินนะครับ ตีก็คือกลองนะครับ เครื่องเป่าก็คือแซกโซโฟน ดีดสีตีเป่า วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวคุณต้องมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นลองติดตามกันนะครับเด็กๆครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับขอบคุณครับ